VLOG กันดีกว่านะฮะ VLOG กันดีกว่านะฮะเป็นอาชีพที่ ท้าทายต่อการอดอยากอย่างมากนะฮะ เอาเว้ยสู้ วันนี้นะฮะภารกิจของวันนี้นะฮะ mission ของวันนี้ก็คือ first จะต้องไป 3 ที่นะฮะในเวลาที่กระชั้นชิดหมดเลยนะครับที่แรกเนี่ย first จะเริ่มตอน 10:30 ใช่ไหมฮะแล้ว first ต้องทำทั้งหมด3ตอนและทำให้เสร็จภายในเวลาเที่ยงครึ่งเพื่อจะเดินทางไปที่ที่2ในเวลาบ่ายโมงนะครับผมแล้วหลังจากนั้นก็มีอีกที่หนึ่งอีกคิวที่3นะครับ ก็คิวนัดไว้บ่าย 3นะครับผมเพราะฉะนั้นเวลามันกระชั้นหมดเลยนะฮะ แล้วก็ต้องรีบทำให้เสร็จก่อนเคอร์ฟิวอีกด้วยนะครับผมโอ้โหชีวิตมัน ลำบากเหลือเกินนะฮะแต่ว่ายังไงก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้ First จะทำ mission สำเร็จหรือเปล่านะครับไปเลยฮะที่แรกนะฮะ เอาละครับถึงที่แรกแล้วนะครับไปฮะลุย ชีวิตนักพากย์มันลำบากนะครับเห็นไหมครับ อยากเป็นนักพากย์กันจังเลยใช่ไหมครับเห็นไหมครับมันลำบากแค่ไหน กินข้าวเพิ่มพลังก่อนนะครับ เพราะตอนนี้มัน 10:15 นะฮะเรานัดไว้ 10:30 นะครับ ไปครับ กาแฟแก้วหนึ่ง วันนี้ไปชั้น3นะครับ ไขข้อไม่ค่อยดี ไปแล้วจ้ะ ทำไมถึงหาเธอไม่เจอฮะ อ้าวไม่ทันแล้วเว้ย ขอตั้งแต่อีกทีให้8 5 7อีกทีฮะ ทำไมถึงหาเธอไม่ เอ้ยยังอันนี้ภาษาต่างประเทศโทษทีฮะ ทำไมถึงหาเธอไม่เจอฮะ ไม่เราควรตามหาเธอสิ เอาละครับ mission ที่1เสร็จแล้วนะครับเริ่ม 10:30 ตอนนี้ก็เสร็จประมาณ กี่โมงอะกี่โมงเสร็จกี่โมง เริ่ม 10:30 ตอนนี้เสร็จประมาณเที่ยงนะฮะมีเวลาเดินทางพอดีเลยทุกอย่างตรงเวลาเป๊ะนะฮะ 10:30 ถึงเที่ยงใช่ไหมแล้วจากเที่ยงนี่ไปถึงที่อีกห้องนึงนะฮะตอนบ่ายโมงนะฮะสบายนะฮะเอาละยังไงก็ฝากติดตามต่อได้เลยนะฮะ ไปกันต่อที่ที่2นะครับ คิวที่2ครับใกล้ถึงแล้วนะครับ อาชีพอย่างเรานะฮะนักพากย์นะครับผมมันก็เหมือนกับอาชีพรับจ้างนะฮะผมหรือว่า คนใช้แรงงานนะครับผมวันไหนที่คุณทำงานคุณก็ได้เงินแต่ถ้าวันไหนที่คุณไม่ทำงานคุณก็ไม่ได้เงินนะครับผม หยุดก็ไม่ได้เงินนะครับผม เป็นอาชีพที่ ท้าทายต่อการอดอยากอย่างมากนะฮะ ถึงแล้วครับที่ที่2นะฮะไป ลึกลับลึกลับไม่บอก เทครับ เมืองของฉัน ฉันรู้จักมันดีเหมือนวงจรภายในตัวของฉัน ฉันถึงได้รู้ดีว่า มันมีด้านมืดอยู่ เพื่อนรักฉันติดอยู่โทษครับอยู่ เพื่อนรักของฉันติดอยู่ในวิดีโอเกมเสมือนจริงที่ชื่อว่าจักรวรรดิพาม ใช่คุณได้ยินถูกแล้วพวกนั้นถูกจับไว้ด้วยเอ้ยโทษครับ <coughs> ใช่ พวกนั้นถูกจับไว้โดยวายร้ายที่ชื่อว่าอูนากามิแต่อูนากามิไม่ใช่ชื่อจริงของมันหรอกมันปลอมไม่ต่างกับรอยยิ้มเซลล์ขายรถมือสองหรอกตัวจริงของมันก็คือมิลตันไดเยอร์เป็นโปรแกรมเมอร์ที่ออกแบบจักรวรรดิพาม เสร็จแล้วครับที่ที่2นะครับ ตามเวลาเป๊ะนะครับผมก็ตามเวลาเป๊ะนะฮะก็กำหนดเอาไว้ว่าที่ละชั่วโมงนะครับก็ รีบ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 นะฮะเตรียมไปต่ออีกที่หนึ่งนะครับ นัดเขาไว้บ่าย 3นะครับตอนนี้ก็ บ่ายโมง 59แล้วนะครับผมเอาแล้วฮะต้องไปให้ทันบ่าย 3นะครับแต่ผมว่าครึ่งชั่วโมงน่าจะถึงนะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะการจรา เทค การจราจรไม่ติดเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยว เราออกเดินทางกันเลยนะฮะ อีกที่หนึ่งโทรตามแล้วด้วยนะครับผม ไปกันเลยครับ ถึงแล้ว ที่ที่3นะครับ ออกมาจากสุขุมวิทนะตอนบ่าย 2นะครับ ตอนนี้ก็ มาถึงที่จตุจักรนะครับบ่าย 2:16 นาทีนะฮะ ขับรถมาด้วยความเร็วนะฮะ15 นาทีนะฮะ จากสุขุมวิทนะครับมาที่นี่นะฮะ โอเค ไปเก็บของนะฮะลุย ที่สุดท้ายของวันนี้แล้วครับผมที่ที่3ครับ ที่นี่ก็จะเป็นมูวี่2เรื่องนะฮะกับวาไรตี้วะรายการวาไรตี้1ตอนนะครับผม ไปครับใส่หน้ากากก่อน เพื่อความปลอดภัยสเปรย์ฉีดคอเวลาเจ็บคอ เจลแอลกอฮอล์เอาไปด้วย นะครับ ไปทำงานกันครับที่สุดท้ายครับ
เมืองเอกของฟาโรห์เสติที่หนึ่ง ภูมิลำเนาของอิมโฮเทป มหาปุโรหิตของฟาโรห์มีหน้าที่อารักขาผู้สิ้นชีพ ถิ่นกำเนิดของอนักซูนามุนสนมฟาโรห์ ที่ไม่มีชายอื่นใดแตะต้องตัวนางได้
ไม่เกี่ยวกับสารคดี
แต่ความเสน่หา ทำให้ทั้งสองยอมเสี่ยงชีวิต จ้าแล้วก็ เดินหน้าไปอีกนิดจ้ะ จบเจอแทงตัวเองหลังแทงตัวเองแล้วก็จะเข้าบรรยายต่อ เพื่อชุบชีวิตอนักสุนามุนอิมโฮเทปและสมุนนักพรตกูนักพรตเลยนักบวชดีวะโทษฮะ เดี๋ยวนะสุนามุนอ่ะอนักสุนามุนถูกครับผม
10 โมงครึ่งก็ได้ตอนนึง
อิมโฮเทปและสมุนนักบวชพังเข้าไปในที่ฝังศพและขโมยร่างของนางไป และรีบไปยังทะเลทรายนำศพของอนักสุนามุนไปสู่ฮามูนัตราเมืองแห่งความตายสุสานโบราณของบรรดาบุตรฟาโรห์อุ้ยกูตาย ความตายแล้วฮะ สุสานโบราณของบรรดาบุตรฟาโรห์ และคลังเก็บมหาสมบัติแห่งไอยคุป ความรัก ทำให้อิมโฮเทปกล้าเสี่ยงกับความพิโรธของเหล่าเทพเจ้าและเข้าลึกไปในเมืองแฮะเทพเจ้าจ้ะ และเข้าลึกเข้าไปในเมืองที่เดิมและเข้าลึกไปในเมือง และเข้าลึกไปในเมืองและเอาสมุดทะเบียนแห่งความตายเล่มดำออกไปจากแท่นศักดิ์สิทธิ์ ดวงวิญญาณของอนักสุนมุนถูกส่งไปยังบาดาลใต้พิภพ อวัยวะสำคัญถูกนำไปบรรจุไว้ในโถศักดิ์สิทธิ์5ใบ
แต่เหมือนมันจะติดบ้างไม่ติดบ้างลองดู
เดี๋ยว อันเนี้ยฟื้นอะไรเนี่ย มันก็ต่อตรงเนี้ย วิญญาณของอนักสุนมุนก็กลับมาจากแดนมรณะ แต่องครักษ์ของฟาโรห์ได้ติดตามอินโฮเทปไปและสกัด แต่องครักษ์ของฟาโรห์ได้ติดตามอิมโฮเทปไปและสกัดกั้นเขาไว้ก่อนที่พิธีจะเสร็จสมบูรณ์ และบรรดานักบวชของสมุนอิมโฮเทปถูกทำเป็นมัมมี่ทั้งเป็น ส่วนอิมโอเฮป <laughs> อิมโอเฮปเฮปเฮป ส่วนอิมโฮเทปนั้นต้องโทษด้วยวิธีที่เรียกว่าฮอมได ซึ่งเป็นโทษร้ายกาจยิ่ง ซึ่งเป็นโทษร้ายกาจยิ่งในยุคโบราณ แสนสยดสยองที่ยังไม่มีใครต้องโทษนี้มาก่อน
สวัสดีครับ ตอนเข้ามานะฮะยังสว่างจ้าอยู่เลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้นะครับมืดตื้อๆไปแล้วนะฮะ ตอนเข้าไปนะฮะบ่าย 2:30ครับตอนออกมาตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งแล้วนะฮะโอ้เห็นไหมฮะทำงาน1วันของผมนะฮะจบไปอย่าง1วันของผมนะฮะก็จบไปอย่างทุลักทุเลนะครับกับวันนี้นะฮะ3คิวด้วยกันนะฮะตั้งแต่ 10:30 จนถึงทุ่มครึ่งครับผมขอบคุณที่ติดตามนะฮะอย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะฮะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ ก็ถือว่า mission ในวันนี้นะฮะ3คิวเสร็จเรียบร้อยไปอย่างสมบูรณ์ครับผมบ๊ายบาย
Okay.